เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉัน กลุ่มลูกหมูสามตัว จะมานำเสนอหัวข้อการศึกษาค้นคว้าเรื่อง บทบาทของยุงกับโรคสมองอักเสบญี่ปุ่น Japanese Encephalitis ค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ บทบาทของยุงกับโรคสมองอักเสบญี่ปุ่น Japanese Encephalitis โรคสมองอักเสบญี่ปุ่นเกิดจากเชื้อ Japanese Encephalitis Virus หรือ เจ อี วี ซึ่งจัดอยู่ใน Family Flaviviridae Genus Flavivirus อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเดงกีไวรัสและ Yellow Fever ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องอาศัยแมลงกินเลือดเป็นพาหะนำโรค โดยเชื้อ เจ อี วี นะคะ มีสุกรเป็นรังโรคที่สำคัญ มียุงเป็นพาหะของเชื้อ สัตว์ที่สามารถติดเชื้อ เจ อี วี ได้แก่ม้า สุกร โค กระบือ สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลานและมนุษย์ค่ะ แต่สัตว์เหล่านี้นะคะ มักไม่แสดงอาการ มีเพียงม้าและมนุษย์เท่านั้นที่จะแสดงอาการของโรคไข้สมองอักเสบญี่ปุ่นออกมา ส่วนในสุกรท้องจะทำให้เกิดอาการแท้งค่ะ
อาการของโรคไข้สมองอักเสบ ได้แก่ ผู้ที่ได้รับเชื้ออาจมีหรือไม่มีอาการป่วยก็ได้ ประมาณว่าผู้ติดเชื้อ สามร้อย คน อาจป่วยเป็นโรคนี้ได้ หนึ่ง คน ผู้ป่วยมักแสดงอาการหลังได้รับเชื้อ ห้าถึงสิบห้า วัน ในระยะแรกจะมีไข้สูง อาเจียน ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ซึ่งจะกินเวลาประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วัน โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ สองถึงสาม วัน หลังจากนั้นจะมีอาการทางสมอง เช่น คอแข็ง สติสัมปชัญญะเลวลง ซึม เพ้อคลั่ง ซึ่งระยะนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก วัน ผู้ที่มีอาการรุนแรงอาจถึงตายได้ในระยะนี้ โดยอัตราการตายร้อยละ สิบห้าถึงสามสิบ ของผู้ป่วยค่ะ หลังจากนั้นไข้จะค่อยๆลดลงสู่ปกติ และอาการทางสมองจะค่อยๆดีขึ้น แต่ประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยที่รอดชีวิตจะยังมีความผิดปกติทางสมองเหลืออยู่ เช่น เกร็ง อัมพาต ชัก ปัญญาอ่อน หงุดหงิดง่าย พูดไม่ชัดเป็นต้นค่ะ
การถ่ายทอดเชื้อหรือ Transmission การถ่ายทอดเชื้อ Japanese Encephalitis Virus โดยธรรมชาติจะเกิดขึ้นระหว่างสุกร ซึ่งเป็น Amplification Host และยุง ซึ่งเป็น Arthropod Vector เมื่อยุงไปกัดสุกรหรือสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดอื่น ที่มีเชื้อ เจ อี วี ในกระแสเลือด เชื้อจะเข้าไปที่ จี ไอ Tract แล้วเพิ่มจำนวนในส่วนของ Midgut เมื่อยุงที่มีเชื้อมากัดสัตว์ตัวอื่น เชื้อก็จะแพร่จาก salivary gland ของยุงเข้าสู่สัตว์ตัวนั้น โดยสัตว์ที่สามารถติดเชื้อ เจ อี วี นะคะ ได้แก่ ม้า สุกร โค กระบือ สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน และมนุษย์ค่ะ โดยวงจรการถ่ายทอดเชื้อไวรัสส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่ระหว่างสุกรและยุง หรือสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดอื่นๆกับยุง จนกว่าจะมีม้าหรือมนุษย์บังเอิญมาอยู่ใกล้ชิดกับยุง เมื่อยุงที่มีเชื้อ เจ อี วี มากัดม้าหรือมนุษย์ เชื้อ เจ อี วี จะถูกถ่ายทอดให้กับม้าหรือมนุษย์ ทำให้ม้าหรือมนุษย์ป่วย แต่ม้าและมนุษย์จะไม่มีการถ่ายทอดเชื้อต่อไปอีก ดังนั้น ม้าหรือมนุษย์จึงจัดเป็น accidental host หรือเรียกว่า dead end host ค่ะ และยังไม่พบหลักฐานว่ามีการติดต่อระหว่างมนุษย์ หรือจากสัตว์สู่สัตว์ค่ะ
การควบคุมและการป้องกัน การควบคุมในสุกร การควบคุม Japanese Encephalitis Virus หรือเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคสมองอักเสบญี่ปุ่น บางประเทศจะมีการใช้วัคซีนป้องกันโรคในสุกร เช่น ประเทศญี่ปุ่นและไต้หวัน ซึ่งการทำโปรแกรมการให้วัคซีนในสุกรเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเนื่องจากราคาวัคซีนในแต่ละเข็มมีราคาสูง ในอุตสาหกรรมปศุสัตว์จึงไม่นิยมใช้ เพราะจะเป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิต การควบคุมยุง การควบคุมยุงถือเป็นทางเลือกหลักที่ใช้ในการควบคุม Japanese Encephalitis Virus เนื่องจากยุงเป็นพาหะของโรคไข้สมองอักเสบนี้ หนึ่งในทางเลือกสำหรับการควบคุมยุงคือ การควบคุมสิ่งแวดล้อม หลักการคือ ยุงเกือบทุกสายพันธุ์รวมทั้งสกุลคูเล็ก ต้องอาศัยแหล่งน้ำเพื่อการวางไข่ การพัฒนาตัวเต็มวัยที่สมบูรณ์ ดังนั้นการกำจัดแหล่งน้ำบริเวณรอบบ้าน หรือที่ที่มีการทำการปศุสัตว์ จะช่วยลดการเพาะพันธุ์ยุงที่เป็นพาหะของโรค และป้องกันการเจ็บป่วยได้ เช่น การทำลายทิ้งภาชนะบรรจุน้ำอย่างการปิดฝาภาชนะบรรจุขวดให้แน่น เพื่อให้ยุงไม่สามารถวางไข่ได้ การเติมหลุมดินที่มีน้ำขังด้วยฝุ่นหรือทราย เพื่อป้องกันการผสมพันธุ์ของยุง ตรวจสอบท่อระบายน้ำว่าไม่ได้มีการอุดตันและทำความสะอาดบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ยุงใช้ในการเป็นแหล่งผสมพันธุ์ เนื่องจากไม่มีการรัก เนื่องจากโรคนี้ไม่มีการรักษาด้วยยา ทำให้หลาย ๆ ครั้งสถานการณ์การทำความสะอาดพื้นที่โดยทั่วไปหรือการฉีดพ่นยาฆ่ายุงนั้นมีผลเพียงชั่วคราว ส่งผลให้การควบคุมและการจัดการสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ จึงเป็นเป้าหมายที่มีความเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก เพื่อกำจัดแหล่งต้นตอของแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เพื่อเป็นการลดจำนวนยุงที่เป็นพาหะของเชื้อ Japanese Encephalitis Virus
คุณสมบัติของยุงที่เหมาะสมกับการเป็นพาหะนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ยุงเป็น hemophagi ปกติแล้วยุงทั้งสองเพศจะกินน้ำหวานจากดอกไม้ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องขยายพันธุ์นะคะ ยุงเพศเมียจะกลายเป็น hemophagi หรือสัตว์ที่กินเลือดสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นอาหาร เลือดจะเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญโดยเฉพาะในช่วงการสร้างไข่ของยุงค่ะ การที่ยุงกัดสัตว์ตัวหนึ่งแล้วไปกัดอีกตัวหนึ่งจะทำให้ยุงเป็นพาหะในการแพร่เชื้อ Japanese Encephalitis Virus ค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อที่อยู่ในกระแสเลือดของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สอง ยุงมีความทนทานต่อเชื้อ เมื่อยุงไปกัดสุกรหรือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีเชื้อ Japanese Encephalitis Virus ในกระแสเลือดนะคะ เชื้อจะเข้าไปที่ระบบ จี ไอ tract ของยุง แล้วเพิ่มจำนวนในส่วนของ midgut แต่ยุงจะไม่แสดงอาการของโรคสมองอักเสบญี่ปุ่น เพราะในตัวยุงมี Midgut Infection Barrier Midgut Escape Barrier Salivary Gland Infection Barrier และ Salivary Gland Escape Barrier ค่ะ ซึ่งโครงสร้างเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ป้องกันยุงจากการก่อพยาธิสภาพของเชื้อ ทำให้ยุงสามารถทนต่อเชื้อ Japanese Encephalitis Virus ได้ค่ะ โดยการทำงานของ เจ เอ เค Stat Pathway ที่ Epithelium Cell ของยุงนะคะ จะเกิดยีน Cycling Apoptosis ซึ่งจะยับยั้งโปรตีนที่กระตุ้นการลดจำนวนของเชื้อใน midgut ค่ะ ทำให้เชื้อมีการเพิ่มจำนวน และการหยุดการทำงานของ dome receptor จะส่งผลให้ไวรัสมีการเพิ่มจำนวนที่ midgut ค่ะ โดยสรุปแล้ว การป้องกันและการควบคุมโรคสมองอักเสบญี่ปุ่นทำได้หลายวิธี ได้แก่การทำวัคซีน การควบคุมสุกร การควบคุมสภาพแวดล้อม แต่การควบคุมปัจจัยเหล่านี้ทำได้ยาก เนื่องจากการทำวัคซีนให้แก่สุกรทุกตัวนั้นมีมูลค่าสูง การควบคุมสภาพแวดล้อมนั้นทำได้ยาก การควบคุม Japanese Encephalitis โดยวัคซีนอาจจะไม่ใช่การควบคุมที่ดี การควบคุมที่พาหะจึงเป็นอีกวิธีหนึ่ง หากการตัดวงจรการถ่ายทอดเชื้อที่ยุงแล้ว เชื้อจะไม่มีการแพร่เชื้ออีก รวมทั้งยุงยังมีคุณสมบัติที่เหมาะสมหลายประการ ที่ทำให้ยุงเป็นตัวแพร่เชื้อ เช่น ยุงเป็นฮีโมฟาจี และเชื้อมีการพัฒนาและการเพิ่มจำนวนในยุง ซึ่งยุงมีโครงสร้างที่ป้องกันยุงจากการก่อพยาธิสภาพของเชื้อ ทำให้ยุงมีความทนทานต่อเชื้อค่ะ นี่ก็คือเอกสารที่ใช้สำหรับการอ้างอิงนะคะ สมาชิกกลุ่มลูกหมูสามตัวก็จะมีดังนี้ค่ะ พวกเรากลุ่มลูกหมูสามตัวก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ